รายงานผลการปฏิบัติงานเพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือนครั้งที่ 1 1 เมษายน 2568 นายรณฤทธิ นาผล ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองหาน วันครู 2502 กลุ่มโรงเรียนหนองหาน 1 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานี เขต 3 องค์ประกอบที่ 1 ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านการบริหารวิชาการ ข้าพเจ้าให้ความสำคัญกับการจัดการศึกษา โดยมุ่งเน้นการบริหารงานวิชาการ และพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยดำเนินการตามแผนพัฒนาการศึกษาที่สอดคล้องกับนโยบายต่างๆ ของกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รวมถึงการมีส่วนร่วมจากครู ผู้เรียน และผู้ปกครอง การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา เช่น MEP และ MSC ที่ได้รับความร่วมมือจากองค์กรต่างๆ ทั้งภาครัฐและภาคเอกชน รวมถึงการส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอน การนิเทศและติดตามผลการเรียนรู้ของครูเพื่อพัฒนาการสอน การใช้สื่อและนวัตกรรมในการจัดการเรียนรู้ที่สามารถกระตุ้นความสนใจของผู้เรียนได้ดี และการวิเคราะห์ผลการนิเทศเพื่อนำไปแก้ปัญหา และพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ข้าพเจ้าได้บริหารจัดการสถานศึกษาให้สอดคล้องกับกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี โดยเน้นการมีส่วนร่วมจากชุมชนและผู้มีส่วนได้เสีย เพื่อให้เกิดผลสำเร็จที่มีคุณภาพและประสิทธิภาพในงานต่าง เช่น ด้านวิชาการ การบริหารงานบุคคล งบประมาณ และการบริหารทั่วไป นอกจากนี้ยังได้พัฒนาระบบการบริหารกิจการผู้เรียน โดยใช้ระบบข้อมูลสารสนเทศ และแผนปฏิบัติการที่มีประสิทธิภาพ การจัดตั้งกรรมการผู้เรียนและเครือข่ายผู้ปกครอง รวมถึงการจัดกิจกรรมช่วยเหลือผู้เรียนและติดตามประเมินผล เพื่อนำผลไปปรับปรุงการดำเนินงาน และได้พัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน เพื่อให้ทุกคนได้รับการศึกษาอย่างเท่าเทียมและลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม มุ่งเน้นการบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาโรงเรียนให้มีมาตรฐานการศึกษาที่ตรงตามเป้าหมาย โดยการสร้างและนำเทคโนโลยีดิจิทัลและนวัตกรรมมาใช้ในการพัฒนาการเรียนการสอน และส่งเสริมการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วนในโรงเรียน เพื่อให้เกิดการพัฒนาอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ข้าพเจ้าได้ดำเนินการสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ โดยส่งเสริมความร่วมมือกับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และเครือข่ายต่างๆ เพื่อเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน นอกจากนี้ยังได้จัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา โดยการประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่ายในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา รวมถึงการให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน เช่น การใช้สถานที่ในการจัดงานและกิจกรรมต่างของชุมชนและหน่วยงานราชการ เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา และเสริมสร้างวัฒนธรรมท้องถิ่น ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ข้าพเจ้าได้พัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง โดยการเข้ารับการฝึกอบรม และพัฒนาทักษะต่างๆ เพื่อเสริมสร้างความรู้ความสามารถ ซึ่งทำให้ข้าพเจ้ามีสมรรถนะที่สูงขึ้นในการบริหารสถานศึกษา และสามารถเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพได้อย่างมีประสิทธิภาพ ความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทาย PA ประเด็นท้าทายที่ 1 ริเริ่ม พัฒนา การส่งเสริมการปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติในสถานศึกษา ผลลัพธ์การพัฒนาคุณภาพผู้เรียนครูและสถานศึกษา ร้อยละ 90 ของครู บุคลากร และนักเรียนของโรงเรียนบ้านหนองหาน วันครู 2502 มีการส่งเสริมการปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ มีการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม ประเด็นท้าทายที่ 2 การเสริมสร้างระบบกลไกในการดูแลความปลอดภัยนักเรียนด้วยระบบมาตรฐานความปลอดภัย กระทรวงศึกษาธิการ MOE Safety Platform ผลลัพธ์การพัฒนาคุณภาพผู้เรียนครูและสถานศึกษา ข้าราชการครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนในโรงเรียนบ้านหนองหาน วันครู 2502 ทุกคนได้รับการดูแลช่วยเหลือและคุ้มครอง ให้มีความปลอดภัยในทุกมิติ สุขภาพจิตดี รู้เท่าทันพิษภัยจากสิ่งรอบตัว โดยมีระบบมาตรฐานความปลอดภัย ประเด็นท้าทายที่ 3 เรื่อง การพัฒนากลยุทธ์การบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วมเสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู PLC เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ด้านการอ่านโรงเรียนบ้านหนองหานวันครู 2502 ผลลัพธ์การพัฒนาคุณภาพผู้เรียนครูและสถานศึกษา คณะครูทุกคนมีการสร้างนวัตกรรมการสอนเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ทำให้ผลสัมฤทธิ์ด้านการอ่านของนักเรียนสูงขึ้น องค์ประกอบที่ 2 การมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ข้าพเจ้านายรณฤทธิ นาผล ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองหานวันครู 2502 ได้ดำเนินการขับเคลื่อนกิจกรรมภายใต้กรอบการดำเนินงานตามโครงการ 1 อำเภอ 1 โรงเรียนคุณภาพ และมุ่งเน้นการส่งเสริมการจัดการศึกษาตามนโยบาย เรียนดีมีความสุข โดยมุ่งพัฒนาใน 5 ด้านด้วยกันคือ ด้านโครงสร้างพื้นฐานและระบบสนับสนุนผู้เรียน ข้าพเจ้าได้ดำเนินการปรับปรุง ซ่อมแซม อาคารสถานที่ ให้เอื้อต่อพัฒนาการการเรียนรู้ของผู้เรียน อำนวยความสะดวก และเสริมสร้างความปลอดภัยให้กับนักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา ด้านผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพอย่างเคร่งครัด เป็นแบบอย่างที่ดีในการปฏิบัติหน้าที่ และส่งเสริมจรรยาบรรณวิชาชีพให้กับครูและบุคลากรในโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง ด้านบริหารจัดการ ข้าพเจ้าได้มีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่สอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้น มีการบริหารจัดการด้านสภาพแวดล้อม ให้เอื้อต่อการเรียนรู้ และส่งเสริมให้บุคลากรได้รับการพัฒนาทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 เพื่อให้มีความก้าวหน้าในวิชาชีพ ด้านการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้ดำเนินการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาที่สอดคล้องกับความต้องการของสังคมปัจจุบัน ได้ส่งเสริมการจัดการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ เพิ่มโอกาสสร้างความเสมอภาคทางการศึกษา และเพิ่มทางเลือกให้กับผู้เรียนได้รับการพัฒนาที่เหมาะสมกับตามความสามารถของตนเอง ด้านผู้เรียนมุ่งพัฒนาสมรรถนะของผู้เรียนในด้านวิชาการ ให้มีผลการทดสอบระดับชาติ อาทิ NT O-NET สูงกว่าปีที่ผ่านมา ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามที่สถานศึกษากำหนด และส่งเสริมทักษะอาชีพด้วยการจัดอบรมทักษะอาชีพให้กับผู้เรียน ให้สามารถมีรายได้ระหว่างเรียนได้ องค์ประกอบที่ 3 การปฏิบัติตนในการรักษาวินัยคุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้ายึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ ได้แก่ ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ได้ปฏิบัติตนด้วยความซื่อสัตย์ สุจริต มีจิตสำนึกที่ดี มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ กล้าคิด กล้าตัดสินใจ กระทำในสิ่งที่ถูกต้องชอบธรรม มีจิตอาสามุ่งประโยชน์ส่วนรวม มุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน มุ่งมั่นในการปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลังความสามารถ ปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นธรรม ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี ยอมรับความแตกต่างของบุคคล ยึดถือและปฏิบัติตามจรรยาของวิชาชีพ ผลลัพธ์ที่ได้จากการปฏิบัติงานในรอบ 6 เดือนที่ผ่านมา นักเรียนมีผลการทดสอบระดับชาติโอเน็ตสูงกว่าระดับประเทศทุกวิชา และมีนักเรียนมีผลการทดสอบได้คะแนนเต็ม 100 คะแนน รายวิชาคณิตศาสตร์จำนวน 2 คน นักเรียนเข้าแข่งขันทักษะภาษาอังกฤษในโครงการห้องเรียน MEP บุคลากรได้รับคัดเลือกให้เข้าแข่งขันในระดับชาติ ในการแข่งขัน OBEC Awards